วันหนึ่งน่าจะได้สักประมาณสามสิบล้านบาทเขาเก็บเงินคนได้ชั่วชีวิตอ่ะ ผมไปเที่ยวที่ประเทศจีนนะครับไปเมืองพวกซีอานเจิ้งโจวอะไรเงี้ยสุสานฉินซียองเต้แล้วคุณรู้ไหมไกด์เขาพูดมาคำนึงสะดุดหูผมเลย เขาบอกว่าสุสานฉินซียองเต้ที่เนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าตั๋วคนหนึ่งถ้าหลักร้อยก็สักประมาณสามร้อยหรือไม่ก็พันหนึ่งแถวๆนั้นอ่ะถ้าผมจะไม่ผิดผมคูณ วันหนึ่งอ่ะน่าจะได้สักประมาณสามสิบล้านบาทคุณรู้ไหมมันทำให้ผมปิ๊งไอเดียขึ้นมาอย่างว่า สุสานฉินซียองเต้ ฉินซียองเต้สร้างขึ้นมากี่ปีที่แล้วคุณ โคตรนาน แล้วสิ่งนี้สร้างครั้งเดียว แล้วมันเป็นทรัพย์สินที่พอมันตั้งอยู่ณประเทศจีนเสร็จปุ๊บอะ คนเข้ามาตลอดเวลา แล้วเขาคือคุณคิดดูนะว่าเขาเก็บเงินคนได้ชั่วชีวิตอะ และสิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือว่าถ้าคุณอยากทำแบบนี้บ้างคุณทำได้ ถ้าวันนี้คุณทำคอร์สออนไลน์ของคุณคุณทำหนังสืออีบุ๊กคุณผลิตคอร์สขึ้นมาเพื่อขายความรู้ให้ผู้คนเนี่ย คุณผลิตคอร์สแค่ครั้งเดียว คุณเก็บเกี่ยวได้ทั้งชีวิต